โคกหนองนาโมเดลเป็นหนึ่งปรัชญาในการออกแบบพื้นที่ทำการเกษตรตามศาสตร์พระราชา ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นอย่างเห็นผล เพราะไม่ว่าจะเป็นคนเมืองหรือคนชนบท หากเราเชื่อในวิถีชีวิตการกินอยู่แบบพอเพียง ชีวิตตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วมีการลงมือทำให้เกิดขึ้นจริง เท่ากับเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันที่ทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ จากการสร้างพื้นที่ทำกินที่มีอาหาร มีน้ำไว้กินไว้ใช้ และสามารถเข้าถึงพลังงานได้ คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น ความมั่นคงและยั่งยืนก็จะตามมา
ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ มีรายการได้มาถ่ายทำเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล ตามโครงการของพัฒนาการอำเภอห้วยกระเจาเป็นโครงการที่ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถส่งเสริมกิจกรรมได้ได้หลายๆอย่าง ส่งเสริมให้ เด็กได้ดูได้ส่งเสริมอาชีพแล้วก็เป็นการให้กำลังใจประชาชนหรือ ชาวนาชาวไร่ โครงการนี้ โคกหนองนาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริม ซึ่งคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว ซึ่งเป็นที่เรียนรู้ของเด็กๆอาตมาก็เลยคิดว่าเมื่อประชาชนหรือเด็กๆเนี่ย ได้เข้ามาวัดแล้วเนี่ยนอกจากมา เข้าค่ายอบรมคุณธรรมแล้ว ก็ยังมีศูนย์เรียนรู้ มีกิจกรรมมีแปลงนาแปลงผักแปลงสวน ซึ่งได้รับความร่วมมือและแล้วก็ร่วมใจหรือกำลังใจจากพัฒนาชุมชนเขาได้ส่งเสริมด้วยนะนะนอกจาก เด็กๆจะได้เรียนรู้ธรรมะแล้วก็ยังเรียนรู้วิธีการปลูกพืชปลูกผักต่างๆ พืชผักสวนครัวแล้วก็มี แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
สิ่งที่เราตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนาก็คือ มันเราเราทำไร่เราทำไร่ เราทำไร่เชิงเดี่ยว แล้วมันประสบผลสำเร็จน้อยมาก เราก็เลยไปอบรม มีโครงการพระราชดำริ เราก็เลยอยากทำโครงการโคกหนองนา ที่ผ่านมาเราปลูกปลูกปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เหนื่อย และอีกอย่างหนึ่งในในครัวเรือนเราก็มีแต่ผู้หญิง เพราะเราไม่มีผู้ชาย เราคิดว่าเราค่อยๆปลูกไป เรื่อยๆ เราก็อาจจะได้ได้ไม้ป่าไม้ ไม้ยืนต้นไม้กลางไม้อะไรที่เราอยากปลูกเราก็ปลูก เรามีสระเราเลี้ยงปลาคือเราอยู่ได้แล้วเหมือนเราเราพอแล้วเราคิดว่าเราเลี้ยงปลาแล้วอยู่ได้แล้วก็ พื้นที่ที่เหลือเราก็จะปลูก ปลูกปลูกปลาปลูกไม้ยืนต้นปลูก ทุกอย่างที่เรากิน แล้วก็ เป็นเป็นประโยชน์ต่อ ต่อพื้นที่ที่เราที่เรามีอยู่แล้วก็ให้ให้ ประชาชนมามาศึกษามามาดู เผื่อว่าจะเอาไว้เป็นศูนย์เรียนรู้ของของตำบลนี้ค่ะ คือคือผลผลิตในในในแปลงเนี้ยจะมีผักมีไผ่ ที่ว่าที่ได้ผลผลิตไผ่ เราก็ แจกให้กับนพต.ไปกินบ้างแล้วก็ ชุมชนคนในชุมชนที่เข้ามาเที่ยวมาอะไรเรามีเราก็แบ่งปันที่เหลือจากแบ่งปันที่มันเยอะ ก็มีคนมาซื้อเราก็ขาย
ค่ะ ก็ตั้งแต่ที่เราเริ่มโครงการนี้มานะคะโคกหนองนาเนี่ย สิ่งที่เห็นได้ที่เรามองว่าเป็นสิ่งสำเร็จเลยก็คือ ช่วงโควิดนะคะที่ผ่านมาเนี่ย ปกติเหมือนเหมือนโดยทั่วไปเนี่ยเราเรา ต้องซื้ออาหารข้างนอกบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าพอพอโควิดมาเนี่ยเราออกจากออกนอกบ้านไม่ได้ แต่นี้ ผลผลิตที่อยู่ในแปลงเนี่ยถือว่า ในช่วงที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้ออกนอกบ้านเลยเพราะว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตในในแปลงนี้ ทานได้อยู่ในครัวเรือนนี้ค่ะพอแล้วก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ ถือว่าตรงนี้ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ ต้นไม้ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะตอนนี้ก็โตโตได้ระดับระดับหนึ่งซึ่งในอนาคตเนี่ยตรงนี้มองว่า จะให้ประโยชน์สูงสุดกับคนใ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 นแปลงแล้วก็คนในชุมชนด้วย
จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมส่งเสริมและสร้างภูมิคุ้มกันแก่สังคม ผ่านการส่งต่อองค์ความรู้ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ให้ชุมชนเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร น้ำ และพลังงาน ที่ทุกคนสามารถเข้าถึง และทำให้เกิดผลสำเร็จจริงได้ สิ่งนี้เองยังช่วยรองรับความผันผวนไม่แน่นอนต่างๆ ที่อาจเข้ามากระทบอย่างไม่คาดคิด ดังเช่นวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ซึ่งการมองที่เงินและความมั่งคั่ง อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ตอบโจทย์ความอยู่รอด หากแต่เป็นการกินดีอยู่ดีของคนในวิถีแห่งความพอเพียง พอประมาณ และยั่งยืนนั่นเอง